สวัสดีค่ะ วันนี้พบแม่อุนะคะ บ่ายวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้พามาอัปเดตที่ดินของพี่นิดนะคะ เป็นบ้านสวน ที่เคยมารีวิวแล้วนะคะ ที่ตำบลสาริกานะคะ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศที่ให้ดูที่ดินนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้ค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้ที่ดินนะคะหลังจากที่ผ่านฤดูฝนมาเนาะก็จะเห็นที่ดินชัดเจนเนาะตอนที่อุมารีวิว จะเห็นเป็นหญ้าค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวอุกลับกล้องให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนด้านหลังของตัวบ้านพี่นิดนะคะ ซึ่งถ้าเลี้ยวอ้อมมาด้านซ้ายมือก็จะออกไป วัดหลวงพ่อปากแดงตรงตลาดลงเกลือนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้ก็คือมีเพื่อนบ้านนะ ค่ะ แล้วก็เป็นที่ที่นาข้าวเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ แล้วตรงนู้นก็มีเพื่อนบ้านอีกนะคะ นี่ค่ะ มีเพื่อนบ้านนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นบรรยากาศภูเขาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนบ้านค่ะ ก็เป็นถนนคอนกรีตตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ จะเห็นได้ว่าที่ดินของเราสูงเท่ากับถนนนะคะ ที่ยืนอยู่ค่ะ ก็เห็นเลยว่าสูง ระดับเดียวกับถนนคอนกรีตนะคะ เป็นที่ดินแปลงนี้ก็คือถมแล้วนะคะ นี่เลย อันนี้เราอยู่ในส่วนของด้านหลังของแปลงที่ดินนะคะ ซึ่งตรงนั้นก็คือเป็นบ้านทางเข้าที่เป็นบ้านเพื่อนบ้านนะคะ แล้วบ้านพินิจอยู่ข้างหลังตรงนี้ พามาดูด้านหลังนะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวที่ยาวเข้าไปนะคะ ชิดกับสวนป่าที่เป็นที่ของพี่สาวนะ ค่ะ ก็จะเป็นตรงนี้ที่พี่นิดเขาจะแบ่งขาย สองไร่นะคะ
รูปโฉนดของที่ดินแปลงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะ ถ้าท่านที่มองหาที่ดินสี่เหลี่ยมก็แปลงนี้บอกผ่านไปได้เลย ข้อเสียก็คือเป็นสามเหลี่ยมนะ ข้อดีก็คือติดกับคลองชลประทานแล้วก็ที่ดินถมแล้ว แล้วก็มีบ้านไม้สองชั้นให้เลยนะคะ ที่ดินนะคะสามารถทำสวนได้เลย ดินดำมากอย่างที่อูเคยรีวิวให้ดูแล้วนะคะ วิวภูเขาค่ะ แล้วก็ประกาศขายนะคะ พร้อมบ้านหนึ่งหลังเพียง สี่ล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเองนะคะ พิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ทักเข้ามาว่าขอแบ่งขายได้ไหมนะคะ พี่นิดตัดสินใจแบ่งขายให้นะคะ มีทางเข้าด้านข้างแบบนี้ พื้นที่ก็คือ สองไร่นะคะ ตั้งแต่ทางเข้าเข้ามากว้าง ห้า เมตรนะคะ ก็เข้ามาด้านหลังเนาะ ตัวบ้านของพี่นิดก็จะอยู่ในพื้นที่สามเหลี่ยมด้านบนนะ ทั้งหมดนะคะ สองไร่นะคะ เพียง สามล้านบาทนะคะ ตกเพียงไร่ละ หนึ่งล้านห้าแสนบาท เป็นที่ดิน วิวเขานะคะ ถมแล้วบรรยากาศทุ่งนาแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าทางเข้าก็มีที่ดินจัดสรรแบ่งขายขนาดหนึ่งงานด้วยนะคะ เราอาจจะซื้อที่ดินด้านเข้าด้านข้างที่ติดคอนกรีตด้านข้างก็ได้นะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ที่ เลี้ยวจากบ้านพินิจมาตรงเนี้ย ตรงนี้เขาก็จะแบ่งขายที่เป็น เสาแดงๆเนี่ยร้อยตารางวานะ ใครจะซื้อร้อยตารางวา ก็มีขายตอนนี้เหลืออยู่สามแปลงนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ดินของพี่นิดก็คือนี่ค่ะ อยู่ตรงแนวต้นมะม่วงนี่เลย เนี่ยค่ะ หลักเขต พามาดูชัดๆเนาะ เพราะตอนนั้นหน้าฝนหญ้าขึ้นรกอูพามาดูไม่ได้นะคะ ค่ะ แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ที่ของ เพื่อนบ้านที่เขาแบ่งขายจัดสรรนะคะร้อยตารางวาพี่นิดเขามาซื้อไปร้อยตารางวาเหมือนกัน นะคะ ถ้าใครจะเหมาแปลงนี้พี่นิดเขาก็จะย้ายบ้านไปสร้างบ้านตรงร้อยตารางวา แต่ถ้าใครจะแบ่งซื้อตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวส่งโฉนดให้ดู สองไร่นะคะ ตรงเนี้ย ตัดไปเลยนะคะสองไร่ พี่นิดเขาก็จะ ทำทางเข้าตรงนั้นให้เรามานะคะ หรือถ้าเราไม่อยากได้นะคะ เราจะขอจากแค่โฉนดตรงนี้มาวัดตารางวาเลย แล้วก็ต่อเข้า กับร้อยตารางวาทางเข้าตรงนี้ก็ได้เลยนะคะ เหมาะเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวที่ขนานนะ เป็นเส้นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนานไปนะคะ ด้านหลังก็เป็นวิวเขาที่อูให้ดูเมื่อกี้นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็คือ ตำบลสาริกานะ ตรงนั้นถ้าซูมให้ดูจะเห็นตลาดเท่งเลย เนี่ยสีส้มๆเนี่ย ก็คือป้ายตลาดเท่งนะ เห็นไหมเนี่ยค่ะ อยู่ตรงข้ามตลาดเท่งนะ แล้วก็มีคลองด้านหน้า มีถนนคอนกรีตเลย ค่ะ เนี่ยค่ะ ทาง ตรงเนี้ยที่ร้อยตารางวาที่พี่นิดเขาซื้อไว้ นะคะ เราจะมาซื้อตรงนี้ก็ได้ ขายร้อยตารางวาเพื่อเข้าที่ดินแปลงนี้ก็สวยเลย นะ ลองดูค่ะ ถ้า สนใจยังไงก็ นัดอุนะคะเนี่ยค่ะ เป็นวิวเขาเห็นไหม ขายไม่แพงนะคะ ถ้า จะเหมาแปลงก็สี่ล้านห้านะคะ แต่ถ้าซื้อเฉพาะ ที่ดินเลยก็ เดี๋ยวขอราคาพิเศษให้นะคะ ซื้อแค่สองไร่ พี่นิดขาย สามล้านนะคะ ไม่แพงเลย เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นถนนที่พี่นิดเขาแบ่งให้ ด้านข้างตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ ถ้ากรณีที่ตัดมาสอง สองไร่ ก็นับจากตรงนี้เลยเป็นทางเข้าแบบนี้ เนี่ยค่ะ ทางเข้าประมาณหกเมตรนะ ตรงที่ตัดให้นะคะ บ้านหลังนี้พี่นิดเขาก็จะรื้อออกนะคะ เป็นบ้านเดิม เนี่ยค่ะ ทางเข้าตรงนี้เลย ไงนัดมาชมนะ วันนี้แดดค่อนข้างร้อน เดี๋ยว ถ้ายังไงส่งข้อมูล inbox มานะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปด นะคะ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปด แล้วก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เหมือนกันนะคะ ไปแล้วค่ะ